เรื่อง สิบห้า อานิสงส์จากนามพระอมิตภะ อานิสงส์จากการภาวนาพุทธนาม แบ่งออกได้เป็นสองลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกคืออานิสงส์ที่จะได้รับในปัจจุบันชาติ ขณะที่กายสังขารยังดำรงอยู่ และลักษณะที่สองคือ จะได้รับเมื่อพ้นจากกายสังขารนี้แล้ว ขณะยังดำรงสังขาร หนึ่ง พระอมิตภพุทธเจ้าจะประทับอยู่บนศีรษะของคนผู้นั้นตลอดทิวาราตรี สอง รอบกายจะปรากฏพระรัศมีอันบริสุทธิ์ประภาเรืองรองของพระอมิตภพุทธเจ้า สาม พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจะให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา สี่ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จะเป็นกัลยาณมิตรคอยคุ้มครองและชี้นำทาง ห้า พระธรรมบาลและเทพเจ้าทุกพระองค์จะสรรเสริญและให้การคุ้มครอง หก อกุศลกรรมทั้งปวงจะได้รับการขจัด เจ็ด กุศลและปัญญาจะเพิ่มพูนอย่างไม่อาจประมาณได้ แปด อุบัติเหตุและภัยธรรมชาติไม่อาจทำอันตรายได้ เก้า อายุยืนยาว ไม่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร สิบ เสียชีวิตด้วยความสงบ คติกรรมนิมิตไม่สามารถทำให้หลงทางตอนใกล้จะสิ้นใจได้ สิบเอ็ด สามารถจำแนกกรรมของสรรพสัตว์ได้ อานิสงส์ที่จะได้รับในชาติถัดไป ในวงเล็บเมื่อสิ้นใจตาย สิบสอง หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก สิบสาม ได้อุบัติยังสุขาวดีพุทธเกษตรอย่างแน่นอน สิบสี่ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้โดยเร็ว สิบห้า เป็นเลิศในการช่วยเหลือสรรพสัตว์อย่างไม่มีใครเทียบ ครูบาอาจารย์ฝ่ายสุขาวดีกล่าวว่า เราไม่จำเป็นต้องร้องขอพระอมิตาภพุทธเจ้าให้มาคุ้มครองเรา ทันทีที่เราภาวนาพระนามของพระองค์ พระองค์ก็จะเสด็จมาคุ้มครองเราโดยทันที ทั้งยังป้องกันเราจากอกุศลกรรมที่ทำไว้ในอดีตชาติ และปลดปล่อยพวกเราให้เป็นอิสระจากสังสารวัฏ โดยการนำพาให้ไปอุบัติยังสุขาวดีพุทธเกษตร สรรพสัตว์เมื่ออยากจะหลุดพ้น ย่อมต้องใช้กำลังมหาศาลในการว่ายทวนกระแส แต่เมื่อภาวนาพุทธนาม พระพุทธองค์จะแบกเราไว้บนบ่าท่าน ไม่ว่าผู้ที่ภาวนาพุทธนามจะเป็นใคร มีความสามารถมากน้อยเพียงไร เป็นคนดีหรือคนชั่ว ร่ำรวยหรือยากจน พระพุทธองค์จะดูแลพวกเขาอย่างเท่าเทียมโดยไม่แบ่งแยก พระพุทธองค์ไม่เคยละทิ้งใครทั้งสิ้น เมื่อภาวนาพุทธนามแล้ว เขาผู้นั้นจะอยู่ในสายพระเนตรของพระพุทธองค์ตราบนานเท่านาน พระองค์จะดูแลสรรพสัตว์ประดุจว่าเป็นตัวพระองค์เอง ในการปฏิบัติภาวนา พวกเราไม่จำเป็นต้องร้องขอสิ่งใด จากพระพุทธองค์เลยด้วยซ้ำ มีแต่พระพุทธองค์ที่ต้องคอยร้องขอ พวกเราให้ภาวนาพุทธนาม เมื่อเข้าใจเหตุผลข้างต้นแล้ว พึงกระทำจิตให้ต้องกับพระอมิตาภะ เสมือนว่าเราคือพระองค์ พระองค์คือเรา เมื่อตรีโยคะประสานกลมกลืน เราก็อุบัติสุขาวดีในปัจจุบันกาล ต่อเมื่อโยคะทั้งสามเป็นรสเดียว พระอมิตาภะมิใช่ใครอื่น เมื่อสิ้นภพจบชาติ ก็มิต้องเวียนว่ายอีกต่อไป ภาวนาทั้งหมดเพื่ออะไร ที่ภาวนาทั้งหมดต้องการไปไหน ภาวนาทั้งหมดเพราะเหตุใด ถ้าวันนี้ยังตอบไม่ได้ก็จบเหกันละ ขอบคุณธรรมนิยายมหายานจากค้นธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง